สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทางช่อง YouTube และก็ทางแฟนเพจ Facebook ด้วยแล้วกันครับผม สวัสดีนุ่นนาแซมไซ สบายดีพี่น้องทางสปป.ลาวน้ำครับ จำเรียบสูตรแม่อบอมปูนแควกัมพูเชียครับผมเราอยู่กันที่วัดโคกสะอาดนะครับผมตำบลโคกสะอาดอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับผม มางานนี้พอดีเจอเครื่องเสียงในงานครับคิดว่าน่าจะไม่ได้ใช้เสียงหรอกครับผม เพราะ ตอนนี้ ติดแห่ ของ รถแห่สายไหมนะครับ แล้วก็มีหนังบิ๊กบิ๊กจำปาทองด้วยครับผม มาที่นี่ก็ถือว่าได้หลายคลิปเลย <laughs> ทั้งหนังทั้งเครื่องเสียงทั้งรถแห่ครับผมนะครับถือว่าแจ๋วเลยครับผมนะ เดี๋ยวจะพามา เยี่ยมชมระบบเสียงของ หนึ่งเจ้าเจ้านี้ที่ลง ในวัดละกันครับผมว่าเขาชื่อทีมงานอะไร นะครับแล้วก็ใช้อะไรบ้างครับผม อาจารย์สวัสดีครับผม จากช่องบอง¼ อินดี้ครับผม ขอชมระบบของอาจารย์หน่อยละกัน ทีมงานอะไรครับอาจารย์
ครับ
ชื่อทีมงาน
เทอโรซาวครับ
เทอโรซาว
ครับผม
อยู่บ้านไหนครับอาจารย์
โคกสะอาดนี่แหละครับ
อยู่บ้านโคกสะอาดเลย
ครับผม
วันนี้ลงงานเขาเรียกงานอะไรครับงานนี้
งานเข้าภาษาครับ
เข้าพรรษาแฮเทียน
ไทยเทศครับ
แล้วก็มีหนัง
มีหนังครับ
ด้วยเนาะ
ครับผม
โอ้สุดยอดแล้วครับอาจารย์เล่นเครื่องเสียงมานานยังครับ
นานแล้วครับ
กี่ปี
อันนี้ของลูกพี่ผมเป็นลูกน้องของลูกพี่ครับ
อ๋ออาจารย์เป็นคนเปิด
ครับผม
แต่ลูกพี่รู้สึกว่าจะอุ้มลูกไปทางนู้นเมื่อกี้หรือเปล่า
ครับอันนั้นก็เป็นลูกน้องของลูกพี่เหมือนกันครับ
อ๋ออะไรเจ้าของเขาอยู่ไหนครับอาจารย์
เจ้าของก็เต้นอยู่มั้งครับ
เต้นอยู่
ใส่เสื้อสี
<laughs> เจ้าของเต้นรถแห่อยู่
ครับ
เอ้าอาจารย์มามิกใช้ของตัวไหนครับนี่
ก็ดูครับ
ของเอลโต้ครับผม แล้วก็จะมีอะไรบ้างนี่ไมค์ ก็จะมีของ Pro Eurotech นะครับตอง 7A แล้วก็มีของชัว UR 24D แล้วก็ครอสเป็นของอะไรครับอาจารย์นะ เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นครับ มาทางนี้ครับพี่น้องแคบนิดนึงครับผม ครอสเป็นของ DBX นะครับอาจารย์เล่นกี่ทางนี่2 ทางหรือ3 ทาง
น่าจะสาม
3 ทางบ่ แล้วก็มี EQ ของ MBA ครับ2ตัวเลยครับผม อาจารย์ตัว power นี่ขับอะไรตัวนี้
อันนี้ครับ
มอนิเตอร์
ครับ
ตัวนี้ขับมอนิเตอร์เนาะมอนิเตอร์กี่ใบครับอาจารย์วันนี้
สองครับ
2 ใบเนาะแล้วตัวนี้ล่ะครับอาจารย์
แหลมครับ
ตัวนี้ขับแหลม ตัว NTSP อันนี้ขับกลางแล้วก็
กลางครับ
G Series ตัวนี้ขับเบส ข้างละ3 ดอก ถูกไหม คันละ3ดอกเนาะ ตู้เบสเป็นสูตรอะไรครับอาจารย์
ไม่ดูเลยครับ
เทอร์โบป่ะ จำดอกลำโพงได้ไหม ดอกลำโพงของเบส
มันมีดอกของ ไม่มีกิฟต์หรอกครับ
เป็นดอกยี่ห้อไหนจำได้ไหม ไม่ได้
เพราะว่าผมไม่ได้ประกอบนะ
อ๋อเป็นคือเจ้าของเขาต้องถามเจ้าของเขานะครับอันนี้คืออาจารย์เป็นคนเปิดแล้วจะลองเสียงได้ตอนไหนครับอาจารย์นี่
ก็ให้รถแห่มันเสร็จก่อนครับ
รถแห่เขาแห่เสร็จก่อน น่าจะได้ฟังเสียงอยู่ครับผมนะ เดี๋ยวผมพาไปดูตู้ก่อนแล้วกันครับ วันนี้เล่น3ทางนะเจ้านี้เล่น3ทางครับ แต่ดอกลำโพงนี่ทีมงานเขาไม่รู้ไม่ทราบจริงๆว่ายี่ห้ออะไรนะครับผม ตู้เบส เฉียง มีพอร์ตลม คุ้นๆนะตู้ใบนี้นะครับ คุ้นมากเลยมีพอร์ตลมบนนะครับพอร์ตลมตรงนี้ ตู้สุดนี้น่าจะมาฝั่ง สารคาม101ฝั่งนู้นหรือเปล่าถ้าผม จำไม่ผิดนะเพราะมันมีพอร์ตลมด้านบนเนี่ยพอร์ตลมตรงนี้นะฮะ คุ้นอยู่ครับนะ เสียงกลาง เสียงกลาง1 2 3 4 5 6 6 6 คูณ 6ครับเซตนี้นะ6 คูณ 6คลุมไว้กันฝนครับ เดี๋ยวรอให้รถแห่เสร็จก่อน แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะลองเสียงได้หรือเปล่าน่าจะลองเสียงใหม่น่าจะต้องเสียงใหม่แหละอาจารย์มีพิธีการอะไรอีกไหม เสร็จจากแห่เนี่ย
น่าจะไม่หรอกครับ
แล้วอาจารย์จะเปิดเพลงได้ไหม
น่าจะเปิดได้อยู่ครับ
เปิดได้ใช่ไหม เดี๋ยวโอ้พระต้องให้พระอาจารย์เขาร
อาจารย์สูตรก่อนครับ
ับไอ้นั่นก่อนครับ
ครับรับ
รับไอ้กองผ้าป่าก่อนครับนะ อ่ะ นะครับเดี๋ยวฟังเสียงไมค์ดีกว่าอาจารย์จะไปเปิดไมค์ให้แกก่อนครับนะ ฟังเสียงไมค์ก็ได้ครับผมนะนิดๆหน่อยๆก็ยังดีครับผมนะครับ ไม่ได้ฟังเสียงเพลงก็ไม่เป็นไรครับฟังเสียงการทำ sound ไมค์ของอาจารย์เขาแล้วกันครับ
นะครับเมื่อท่าน นำลงมาแล้วนะครับนะไม่ว่าจะเป็น อัฐบริขารอะไรต่างๆสิ่งเล็กๆนะเป็นเทียนคู่เล็กจะยกถวาย นะถ้าสะดวกในการยกถวายก็นะมาด้านหน้า นะครับนะส่วนเทียนเล่มใหญ่ อาจจะยกไม่ไหวตั้งไว้บนปรำวิธีตรงนั้นก่อนเนาะนะ แล้วก็จะได้ โยงสายนะครับเพื่อให้ท่านได้ ถวายนะครับนะในที่สุดตรงนี้นะครับน่ารอความพร้อมก่อน
ติดพิธีการครับผมนะครับ ก็จะได้ฟังเสียงเฉพาะเสียงไมค์นี่แหละครับผมคิดว่าประมาณนั้นนะครับเพราะ ถ้าเสร็จจากพิธีการตรงนี้ผมคิดว่าหนังก็น่าจะเริ่มลองเสียงนะ ก็เอาเป็นว่าแบบพอหอมปากหอมคอแล้วกันครับพี่น้องครับผมนะครับ ไหนๆก็ได้มาแล้วก็ พาชมนะครับแล้วก็ดูอุปกรณ์ครับของที่ทีมงานเขาใช้นะครับว่าอะไรบ้างรายละเอียดอาจจะไม่ครบนะครับเพราะ ไม่ใช่เจ้าของเนาะต้องเข้าใจนิดนึงนะครับผม ต้องเข้าใจคนเปิดกับเจ้าของเขานิดนึงเนาะ อันนี้ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องครับผมนะ เอาเป็นว่าไหนๆก็มาแล้วก็ถือโอกาสรีวิว ให้พี่น้องได้ชมเลยแล้วกันครับผมนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเที่ยวนะครับ ไหนๆก็มาแล้วนะฮะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ ฟังแค่เสียงไมค์ก็พอแล้วครับนะเดี๋ยวผม จะต้องไปถ่ายหนังต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทีมงานนี้ไว้ด้วยแล้วกันครับผม อยู่บ้านโคกสะอาดตำบลโคกสะอาดอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้องครับไหนๆมาได้แวะมาทางนี้ก็ถือว่าโชคดีครับผมได้มาชมระบบเสียงของพี่น้องทางบ้านโคกสะอาดนะครับอ่ะคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ